นามเมืองบ้านไผ่ พระเจ้าใหญ่ผือบัง จิตรกรรมฝาผนังล้ำเลอค่า แก่งละว้าแหล่งอุดม เยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทหินลาด ศูนย์วิทยาศาสตร์ม.ราม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพชรมณีสินกูล ผู้ใหญ่บ้านดู่ใหญ่หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ดิฉันใช้หลักการทำงานร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียน ซึ่งเรียกว่าบวร ให้ประชาชนมีส่วนร่วมทุกครั้ง และในการทำงานดิฉันมีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็งช่วยเหลือด้านต่างๆค่ะ
บ้านดู่ใหญ่ หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความเข้มแข็งในชุมชน โดยผ่านคณะกรรมการหมู่บ้านที่ได้รับการแต่งตั้งในแต่ละด้าน อันได้แก่ ด้านอำนวยการ ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ด้านจิตอาสา ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาดังนี้ ด้านอำนวยการ บ้านดู่ใหญ่ โดยปัจจุบันมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 297 ครัวเรือน มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โดยในแต่ละครั้งจะมีสมาชิกชุมชนเข้ามาร่วมประชุมอย่างน้อย 150 คน มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่สำคัญให้สมาชิกภายในหมู่บ้านรับทราบ ผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน รวมถึงการแจ้งข่าวสารและกิจกรรมที่สำคัญ ผ่านระบบออนไลน์ของกลุ่มสมาชิกในหมู่บ้าน จัดเวทีเสวนาประชาคม ให้กับสมาชิกในหมู่บ้าน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงออกด้านความคิดเห็น การวางแผนและมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ตามระบอบประชาธิปไตย มีการดำเนินงาน ด้านงานธุรการ ด้านงานเอกสาร และจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำบัญชีครัวเรือนทุกครัวเรือน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย บ้านดู่ใหญ่มีกิจกรรมต่างๆ ภายในหมู่บ้าน ที่ส่งเสริมให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการแสดงออกและเสนอความคิดเห็น ตามหลักธรรมธรรมาภิบาล ในระบอบประชาธิปไตย กำหนดกฎกติกา ข้อบังคับ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกได้ปฏิบัติ เพื่อความเรียบร้อยของชุมชนและสามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้ มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน เพื่อป้องกันอาชญากรรม การก่อความไม่สงบ รวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินภายในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและแหล่งมั่วสุม ไม่ให้เกิดขึ้นในชุมชน มีการตั้งด่านตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน โดยกำหนดการตั้งด่านชุมชนและลาดตระเวน เป็นประจำ2ครั้งต่อสัปดาห์ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน คณะกรรมการบ้านดูใหญ่ที่ได้รับการแต่งตั้ง มีการประชุมประชาคมวิเคราะห์ เพื่อวิเคราะห์และประเมินศักยภาพของหมู่บ้าน และสภาพปัญหาที่เป็นแนวโน้มกำลังเกิดขึ้นกับชุมชน เพื่อหาแนวทางในการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ ตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้ ในปีพ.ศ. 2566 ได้มีมติที่ประชุมประชาคม ได้เสนอโครงการจำนวน 48 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ 48 โครงการ การดำเนินโครงการไม่เกิดข้อร้องเรียนและไม่มีข้อทุจริตคอร์รัปชันแต่อย่างใด ด้านสังคม มีการส่งเสริมปลูกผักสวนครัว เพื่อการบริโภคไว้ใช้ในครัวเรือน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริการและการดูแลสุขภาพ อาทิ เช่น บริการการวัดความดันโลหิต กิจกรรมและการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ เป็นต้น และมีสถานที่สำหรับสมาชิกในหมู่บ้านที่ใช้ร่วมกัน เช่น ศาลาประชาคม ศาลากองทุน ลานออกกำลังกาย และสนามกีฬาภายในชุมชน เป็นต้น จัดกิจกรรมส่งเสริมบทบาทสตรี กลุ่มแม่บ้าน ฝึกอบรมและพัฒนาทักษะความรู้ทางด้านอาชีพสตรี ให้แก่สมาชิกในชุมชน เพื่อสร้างรายได้แก่ครอบครัวและชุมชน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบางในหมู่บ้าน การดูแลและให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยในชุมชน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ้านดู่ใหญ่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา ทำบุญตามประเพณี ฮีต12 คลอง14 เป็นประจำทุกปี ภายใต้หลักบวรหรือบรม เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้แก่สมาชิกภายในหมู่บ้าน เกิดความรักความอบอุ่น ความสุขแก่ชุมชน ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา ตามกิจกรรมและความเชื่อของคนในชุมชน ด้วยผู้นำทางศาสนา สร้างการยึดเหนี่ยวจิตใจและความสามัคคีของผู้คนในชุมชน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ประชาชนบ้านดู่ใหญ่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกร ที่ยึดถือและปฏิบัติตามแนวทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรณรงค์เกษตรปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์ และการประกอบอาชีพทางการเกษตรที่ปลอดภัยจากสารเคมี มีแหล่งกระจายสินค้าทางการเกษตรภายในชุมชน สินค้าทางการเกษตรที่ได้จากครัวเรือนของสมาชิกในหมู่บ้าน สินค้าทางการเกษตรที่สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ กลุ่มทำอาชีพในบ้านดู่ใหญ่ที่สร้างรายได้ และสามารถช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้ เช่น กลุ่มปลูกพริกงวงช้างแปลงใหญ่ ที่สามารถปลูกได้เฉพาะบ้านดู่ใหญ่ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนบ้านดู่ใหญ่ได้เป็นอย่างดี กลุ่มอาชีพเสริมทั่วไป ได้แก่ การรับจ้างปูพื้นปาเก้ ซึ่งบ้านดู่ใหญ่ยังคงเป็นหมู่บ้านเดียวในอำเภอบ้านไผ่ที่ยังหลงเหลือช่างมีฝีมือการปูพื้นปาเก้ และยังคงรับงานปูพื้นปาเก้อยู่จนถึงปัจจุบัน และกลุ่มการมัดหมี่ การทอในชุมชนบ้านดู่ใหญ่ เป็นการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการกลุ่มทอผ้า ทำให้มีการจ้างงาน ลดปัญหาคนว่างงานในชุมชน สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม บ้านดู่ใหญ่ มีการรณรงค์และจัดกิจกรรมเพื่อรักษาความสะอาดภายในหมู่บ้านเป็นประจำและต่อเนื่อง ปรับภูมิทัศน์ทั้งในพื้นที่สาธารณะและรอบบริเวณหมู่บ้านให้ดูสะอาดและสวยงาม โดยได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในหมู่บ้านเป็นอย่างดี มีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ทั้งขยะเปียกที่เกิดขึ้นในครัวเรือนมาทำเป็นปุ๋ยหมัก บ้านดู่ใหญ่มีแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ มีแผนการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นรูปธรรม ประชาชนในหมู่บ้านสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำและสามารถใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรได้ มีการดำเนินการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาพื้นที่ป่าในเขตชุมชน รวมถึงกิจกรรมการปลูกป่าของคนในชุมชน เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกรักในการดูแลป่าไม้อย่างยั่งยืน
การดูแลในเรื่องของสุขภาพบ้านดูใหญ่นะคะ โดยการดูแลของรพ.สต.เมืองเพีย ก็เริ่มจากการดูแลในช่วงหญิงตั้งครรภ์นะคะ เราก็จะมีดูแลโดยให้อสม.สำรวจหญิงมีครรภ์แล้วก็แนะนำให้ไปฝากครรภ์ที่รพ.สต.เมืองเพีย แล้วเราก็จะดูแลจนถึงกระทั่งคลอด เมื่อคลอดออกมาแล้วเราก็จะดูแลในเรื่องของเด็กแรกเกิด การรับวัคซีนต่างๆ จนกระทั่งถึงเด็กอายุถึง 5 ปีนะคะ การรับวัคซีนตามเกณฑ์อายุให้ได้ตามเกณฑ์ ผู้สูงอายุทั่วไปเราก็จะมีการพบปะผู้สูงอายุทั่วไปได้อย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้งนะคะ ให้ความรู้ให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัว ในเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายนะคะ ดูพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ของดูแลผู้สูงอายุทั่วไปนะคะ ส่วนกลุ่มติดบ้านเราก็จะแนะนำประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งอย่างนี้นะคะ ให้ดูว่าให้สามารถที่จะดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ในกิจวัตรประจำวันต่างๆได้ ที่มีปัญหาด้านสุขภาพอสม.ก็จะเข้าไปแนะนำนะคะ ถ้ามีปัญหาก็ส่งต่อไปยังรพ.สต.เมืองเพีย เรามีเครือข่ายก็คือเจ้าหน้าที่รพ.สต.เมืองเพีย ร่วมกับอสม.ร่วมกับ CG ภายใต้การประชาสัมพันธ์โดยผู้นำชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่การที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้กับประชาชนหมู่ 4 ต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอภิชาติสิงห์คลีวุฒินะครับมื้อนี้ครับมาบันดู มาส่งเสริมและก็มาเบิ่งความตั้งใจของบันดูที่ เฮ็ดเกี่ยวกับหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง การดูแลเรื่องขยะ ได้มาเฮ็ดขยะ เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ เฮ็ดไปได้ดีมีกองทุนมีเงิน จนในที่สุดขณะนี้ยังมีการคัดแยกปัจจุบันมีหน่วยงานเอกชนมารับซื้อแล้ว เฮ็ดให้หมู่บ้านนี่สมบูรณ์แบบในเรื่องสิ่งแวดล้อมและนโยบายอันหนึ่งของระดับประเทศระดับโลกก็คือขยะเปียก ขยะลดโลกร้อนบ้านดูนี่ มีทุกหลังคาเรือน เป็นสิ่งที่บ้านดูนี่เฮ็ดกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมดีมาตลอด
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ คณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านดู่ใหญ่ หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โดยการนำของนางเพชรมณี สินกูล ผู้ใหญ่บ้าน สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และร่วมดำเนินกิจกรรมภารกิจ ร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ในการพัฒนาหมู่บ้านด้านต่าง ๆ อย่างเป็นรูปธรรม จนเกิดผลสัมฤทธิ์ในหลายด้าน จนได้รับการยกย่องชมเชย ได้รับรางวัลต่าง ๆ ดังนี้ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผ่านการประเมินรับรองอำเภอดำเนินงาน ป้องกันการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนน ดีเยี่ยมระดับทอง ประจำปี 2561 ระดับประเทศ เป็นหมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้ตำบลเมืองเพียที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เพื่อแสดงว่าผ่านการประเมิน รับรองอำเภอดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนน ดีเยี่ยมระดับทอง ประจำปี 2565 ระดับประเทศ ด้านการป้องกันและลดการตายจากอุบัติเหตุทางถนน ในทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน เป็นหมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ ได้รับรางวัลและประกาศเกียรติคุณ รับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จากกระทรวงสาธารณสุข หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้ตำบลเมืองเพียได้รับรางวัล อสม.ดีเด่น จังหวัดขอนแก่น ปี 2565 สาขาการส่งเสริมสุขภาพ หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเพีย ได้รับรางวัลนำเสนอผลงานวิชาการด้านการส่งเสริมสุขภาพจังหวัดขอนแก่น หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ ได้รับรางวัลชมเชยระดับประถมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญ พระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีม 5 คน ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 9 ประจำปี 2565 จากกรมศาสนา หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2565 ปีที่ 5 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 ปีที่ 6 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่น ๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 7 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระดับภูมิภาค จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่นๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ ได้รับประกาศเกียรติคุณ เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนบ้านดู่ใหญ่และหน่วยงานอื่นๆ จนทำให้โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ได้รับประกาศเกียรติบัตรดีเด่น ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 หมู่บ้านที่มีส่วนร่วมทำให้ตำบลเมืองเพียได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภท การแสดงประกอบดนตรีพื้นบ้านอีสาน ของงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ และของดีอำเภอบ้านไผ่ ประจำปี 2566 หมู่บ้านที่ได้รับใบประกาศนียบัตรชนะเลิศอันดับ 2 ระดับตำบลเมืองเพีย ในการสนับสนุนข้าวเปลือก งานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอบ้านไผ่ ประจำปี 2567 หมู่บ้านที่มีการขับเคลื่อนแอปพลิเคชันไทยดีเด่น นางเพชรมณี สินกุล ผ่านการฝึกอบรมโครงการศาสตร์พระราชาราชภัฏพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นางเพชรมณี สินกุล ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากศูนย์อำนวยการการอบรมจิตอาสาพระราชทานจังหวัดขอนแก่น และเป็นหมู่บ้านแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นหมู่บ้านที่มีการรณรงค์ในการลดอุบัติภัยทางถนนของอำเภอบ้านไผ่ เป็นหมู่บ้านที่มีการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรปลูกพริกแปลงใหญ่ เป็นหมู่บ้านที่มีการส่งเสริมการออมในรูปแบบการเลี้ยงสัตว์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกาญจนาอริยภักดี กำนันตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ตำบลเมืองเพียมีทั้งหมด 14 หมู่บ้าน บ้านดู่ใหญ่ หมู่ที่ 4 โดยการนำของผู้ใหญ่เพชรมณีสินกุล ผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง มีวิสัยทัศน์ ประชาชนมีส่วนร่วม มีความสามัคคีปรองดอง อีกทั้งมีส่วนราชการต่างๆ ให้การสนับสนุน ทางด้านงบประมาณ และรูปแบบการปฏิบัติงาน สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ให้คณะกรรมการหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ทำให้บ้านดู่ใหญ่ หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สามารถเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทาง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น พ.ศ. 2567 ค่ะ